ไหนไหนยังไง โอ้โหดอกนี้สวยๆไปสี่สิบบาทไป สวยๆกันไปเลยโอ้โหสิงโตโอ้โห ดอกนี้ทุกคน โอ้โหสวยจัดประหลัดบอก เออบิ๊กวินกันไปอ่ะทุกคน
วิดีโอชุดนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นตามแต่อย่างใด และผู้มีปัญหาเรื่องการเงินยิ่งไม่ควรทำตามเป็นอย่างยิ่ง ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับทุกคน วันนี้พบกับผมเสี่ยเตยอีกเช่นเคยนะครับทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่กันในทุนสามร้อยบาทนะครับทุกคน ผมก็ห่างหายไปนานนะครับทุกคน เกือบเกือบอาทิตย์แล้วเนี่ย พอดีว่างานมันยุ่งๆอ่ะทุกคน เลยไม่มีเวลาอัดคลิปให้ทุกคนดู ผมก็ไม่ค่อยได้เข้ามาในโรม่าเท่าไหร่นะครับทุกคน ตอนนี้เราก็มาเคาะสนิมหน่อยทุกคน ทุนสามร้อยบาทเบ็ด สิบห้าบาทกันไปเลยทุกคน ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ลุยกันไปเลยทุกคน ดอกแรกไม่เป็นไร เอ๋ย โอ้โห ดอกแรกก็สามเหลี่ยมทองคำกันมาเลยทีเดียว เออ ตามด้วยแจกกันไปอีกหนึ่งทีเว้ย ยังไงต่อ ยังไงต่อ อือหือ เออ ทำได้อย่างงี้ลูก โรยหนึ่งที โอ้โหโห ดอกแรกก็ free spin เลยครับทุกคน ดวงอะไรมันจะดีขนาดนี้ครับทุกคน โอ้โห นี่ขนาดแบบไม่ได้เล่นนานนะครับทุกคน ดวงก็ดีขนาดนี้อะครับ เป็นไง เป็นไง free spin ครั้งแรกเราเป็นไง เอ้ย ได้อยู่เว้ย ปั่นช่องแรกไป อือหือเอ้ยแต่ช่องนี้ก็ได้อยู่ สวยๆกันไปเลย ถึงถึงโป๊ะกำไรร้อยแล้วทุกคนยังไม่ได้อะไรเลยเนี่ยทุกคน กำไรร้อยแล้วอะ เอ้ย อือไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะ โอ้โห เกลือครับทุกคน ยังไงต่อ เกลืออีกไหม โอ้โห เกลืออีกอะครับทุกคน ไม่เป็นไรทุกคน ได้มาหนึ่งร้อยบาทแล้วครับทุกคน ก็มีอะไรมากก็ได้มาหนึ่งร้อยบาท ปั่นไปทีเดียวอะครับทุกคน เออ โอ้โห เกลืออีกแล้ว เกลือเกลือกันไปอะครับทุกคน อย่าลืม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับทุกคน แล้วก็อย่าลืมช่องของผมนะครับทุกคน ผมก็จะพยายามลงคลิปให้ทุกคนดูเรื่อยๆนะครับทุกคน โทษทีนะครับที่ห่างหายไปนานทุกคน แต่ยังไงก็อย่าลืมกันนะครับครับทุกคน กดกระดิ่งไว้ก็ดีนะครับทุกคน เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆจากผมนะครับทุกคน ผมก็พยายามจะลงคลิปเรื่อยๆนะครับทุกคนให้มันต่อเนื่องนะครับทุกคน แต่แบบ ไม่ค่อยมีเวลาครับทุกคน ผมก็เลยแบบได้ลงบ้างไม่ได้ลงบ้างครับ เออ ถ้าใครชอบคลิปของผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับทุกคน โอ้โห วันนี้ทุกคนเยอะจังอะทุกคน ห่างหายไปนานพูดไม่ค่อยชินแล้วเท่าไหร่อ่ะ เออ เอาไปไปไป เออสวยอยู่ครับทุกตรงนี้ อะไรต่อ เออเอางูหนึ่งทีไว้ แจกันช่องสองไป โอ้โหแจกันไม่มาเฉยอะ ถ้าแจกันมานะ รู้เรื่องเลยนะแจกันนะ ไหนไหนยังไง โอ้โหดอกนี้สวยๆไปสี่สิบบาทไป สวยๆกันไปเลย โอ้โห สิงโต โอ้โห ดอกนี้ทุกคน โอ้โห สวยจัดประหลัดบอก เออ บิ๊กวินจะไปอ่ะทุกคน โอ้โห ดอกนี้สวยๆไปเลย สี่ร้อยเก้าสิบห้าบาทไป บวกกันไปอีกสองร้อยอะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็บวกอีกสักหน่อยก็น่าจะเลิกได้นะครับทุกคน วันนี้ก็แค่มาเคาะสนิมเอามาเติบๆดูเอาไม่เยอะนะครับทุกคนต้องสามร้อยก็พอแล้วทุกคน เอ้ย อือหือไม่ได้เฉย เอ้ยนี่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 อะไรต่อ เออสวยครับทุกคน เอ้ยได้ได้ได้อีกได้อีก free spin free spin เข้าทุกคน นี่ไง free spin เข้าไปแล้วทุกคนครับ อือหือไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะ ไม่เป็นไรทุกคน free spin สี่ก็พอแล้วทุกคน free spin สี่ก็พอแล้วสองครั้งนะครับทุกคน free spin เรา เออองุ่นได้อยู่องุ่นได้อยู่ เอ้ย แจกกันไปอีกโอ้โห โลยังสามอ่ะอือหือไม่ได้เฉย เออสวยๆไป สิบห้าใบหนึ่งที โอ้โหเกลือครับ ไหนไหนอะไรมา เออ องุ่นไปหนึ่งทีก็ได้อะครับทุกคน เออ อือ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทุกคน ถ้าแบบใครมี อะไรดีๆอะไรเด็ดก็คอมเมนต์บอกผมใต้คลิปได้นะครับทุกคน ถึงผมจะไม่ค่อยได้แบบแบบลงไม่ต่อเนื่องเท่าไหร่ทุกคนแต่ผมก็อ่านคอมเมนต์ทุกคนได้นะครับทุกคน ทุกคนก็คอมเมนต์บอกผมใต้คลิปนะครับทุกคนอยากผมทำคลิปอะไรเกี่ยวกับอะไรครับทุกคน หรือว่าทุกคนมีเกมไหนเด็ดๆก็คอมเมนต์บอกผมใต้คลิปได้นะครับ เออองุ่นดอกนี้ได้อยู่เว้ย โอ้โห โลดอกนี้ไปสวยๆอีกอะ สำหรับใครที่อยากเล่นเว็บเดียวกับผมนะนะครับทุกคนก็แอดไปที่ บี บี Bet นะครับทุกคน บี บี Bet กันเลยทีเดียว เว็บนี้เขาฝากถอนชัวร์จริงนะครับทุกคน เออสวยไป ถ้าจะใครจะแอดไปนะครับทุกคนก็แคปหน้าจอผมไปนะครับทุกคนแคปหน้าช่องผมไปบอกว่าเสี่ยเตยแนะนำมานะครับ เออ เพิ่มเป็นสามสิบบาทไป ไหนไหนยังไง ขออีกสักร้อยได้วะ น่าจะหกร้อยก็เลิกกันแล้วทุกคน น่าจะพอแล้วทุกคนถ้าได้อีกสักร้อยนึงเนี่ย หกร้อยก็เลิกได้ กำไรเท่าตัวพอนะครับทุกคนไม่ต้องโลภทุกคน ทุนสามร้อยได้สักหกร้อยก็เลิกได้ทุกคนถ้ามันไม่ได้จริงก็ได้สักร้อยสองร้อยก็เลิกได้นะครับ ไม่ต้องไปฝืนมันนะครับทุกคนถ้าไม่ได้ไม่ต้องไปฝืนมันถ้าฝืนแบบเหมือนผมอะ ที่เห็นได้หลายคลิปมาทุกคน ชอบฝืนอย่างทุกคนฝืนก็หมด แต่แต่มันก็เป็นประสบการณ์นะครับทุกคน หมดแต่ก็เป็นประสบการณ์อยู่อือหือเสียดาย เสียดายโล่ว่ะ ช่องแรกไม่มีเฉย โหเกลือครับ เอ้ยได้อยู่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  โอ้โหติ่งโตโอ้โหเสียดายจัด ทำไมติ่งโตแม่งยาวเลยอะทุกคน ยังไงยังไง โอ้โหทุกคนโบนัสเข้าทุกคน โอ้โห ไม่คิดไม่ฝันว่าวันนี้จะได้โบนัสทุกคนโบนัสไม่ออกมาเลยนะทุกคนวันนี้แค่หน้าโบนัสแทบไม่ออกมาเลย ได้ฟันสิงโตเฉยอะทุกคน ดอกแรกของเราสเต็ปซ้ายมือไปก่อนโอ้โหดาบคู่โดนไปดิ ไม่โดนไปทีวะ ดอกที่สองขวามือไปทีโอ้โหโล่ โอ้โหอะไรครับเนี่ย ดอกที่สามผมต้องตรงกลางทุกคนผมต้องตรงกลางเท่านั้นโอ้โหทุกคน อะไรครับเนี่ยทุกคนโล่ โอ้โห มึงให้กูอย่างนี้ เออ โอ้โห โล่ทุกคน โล่สองทีติด และแม่งบังคับโล่สองทีทุกคน โอ้โห ดวงไม่มาทุกคน ดวงไม่มาหรือมึงโกงกูวะโลมา โอ้ แย่แย่แย่ ตอนนี้ก็ได้ห้าร้อยกว่าทุกคน ผมก็เลิกแล้วทุกคนหงุดหงิดอ่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับทุกคน